สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมประตูปีกนกกับเจ้า Civic ตัวใหม่คันนี้กันดูนะครับ ระบบประตูของเรานะครับไม่ต้องห่วง เปิดปิด เปิดปิดเข้าไปได้แบบ ไม่ต้องกลัวว่าไม่ตรงล็อกเลยนะครับ ของเราเปิดปิดยกขึ้นลงนุ่ม เปิดออกมาให้สุดเรายกขึ้นนะครับ ประตูจะเปิดขึ้นไปแบบนุ่มๆ ตอนปิดก็แค่ดึงลงมา แล้วก็เหวี่ยงเข้าไปได้เลยครับ เข้านั่งในรถปิดเข้ามาแบบเดิมๆ เหมือนรถเดิมๆนะครับ ปิดแบบสบายๆ ดึงเข้ามาเลยครับ ยังไงก็ตรงล็อก ของเรารับประกันตลอดอายุการใช้งาน ดึงลงมาแบบนิ่มๆ แล้วก็เหวี่ยงเข้าไปได้เลยครับ แจ่มครับ สำหรับใครที่ใช้ Civic รุ่นนี้อยู่นะครับ ยังไม่มีประตูปีกนก สนใจทักกันเข้ามาจองคิวกันได้เลยนะครับ เปิดปิด ตรงล็อกแน่นอน รับประกันน้ำไม่เข้าลมไม่เข้าครับ เปิดปิดแล้วเหวี่ยงเข้าไปแบบเดิมๆได้เลย เปิดออกมาให้สุดแล้วยกขึ้นครับ ดึงลงมาแล้วก็เหวี่ยงเข้าไปแบบเดิมๆนะครับ เปิดเข้ามายกขึ้นครับ เข้าไปนั่งแบบเท่ๆ แล้วก็ดึงลงมาแบบปกติเหวี่ยงเข้ามาได้เลยครับประตูตอนปิด เปิดแล้วก็ปิดเหมือนเดิมครับ สบายๆ เปิดออกมาให้สุดแล้วยกขึ้นครับ ลงออกมาแบบเท่ๆ ใครใช้ Civic รุ่นนี้อยู่ ยังไม่ได้จัดสนใจต้องจัดแล้วครับ เท่ขนาดนี้ สำหรับใครที่ใช้เจ้า Civic ตัวนี้อยู่นะครับ สนใจทำประตูปีกนก ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Ps-modify chonburi